สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าเช้ากับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ ขณะนี้ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะคะ หกจุดสองสาม นาฬิกา วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ฤกษ์งามยามดีค่ะ มาต้อนรับลูกค้าเพื่อไปต้อนรับรถใหม่ลูกค้ามีฤกษ์ดีเวลา อ่า เก้านาฬิกานะคะ ก็มารับลูกค้าที่บ้านเดี๋ยวไป รับรถที่โชว์รูมด้วยกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ค่ะพาทุกท่านนะคะ ไปตรวจรับชมบรรยากาศในการ พาลูกค้าไปตรวจรับรถใหม่ในวันนี้ด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านห้วยช้างตลอดตำบลโชคชัยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ มากับรถรุ่น สี่ ประตู Highlander สามจุดศูนย์ เกรด เอ็ม นะคะ แต่ตัวรุ่นที่ลูกค้าจะไปรับก็จะเป็น สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล นะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านลูกค้าเราเหมือนกันนะคะ เคยมาส่งมอบคลิปก่อนหน้านู้นแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้รอลูกค้าก่อนค่ะ ค่ะลูกค้าเดินทางมาถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวปีใหม่ขออนุญาตไป สแกนบัตรเข้างานนิดนึงมาถึงที่นี่เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ โชว์รูมยังไม่เปิด เดี๋ยวไปเอากุญแจมาเปิดโชว์รูมนะคะ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวสแกนบัตรเข้างานกัน อืม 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 พี่ฟาร์มเดี๋ยวเชิญในห้องก่อนนะคะเคลียร์เอกสาร
อันนี้อันนี้ตันนะ นี่ตัน